เอาละครับวันนี้นะครับ ศึกการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่มาแล้วนั่นก็คือ zoonomaly แข่งกับ Poppy Playtime นะครับนี่โอ้โห วันนี้นะครับเราจะมาวิ่งแข่งกันโดยมีเจ้าหมีเนี่ยเป็นกรรมการ นี
เป็นกรรม่การบอกไว้ก่อนเลยเย้ มาแล้วพี่หมีเจ้าเก่ามาแล้วเย้
ห้ามลำเอียงด้วย
เริ่มจากเจ้าช้างก่อนเลยเอาช้างออกมาเปิดช้างน้อยออกมาเลยมาเลยช้างน้อยเร็ว
ฮะ อย่าบอกนะว่า ศึกช้างชนช้าง
นี่เป็นยังไงเดินออกมาเลย
นี่
ฝั่งนี้คือ
มาแล้ว zoonomaly
zoonomaly elephant แต่ฝั่งนี้ก็คือบับเบิ้ลฟินเป็นตุ๊กตาช้างดูนี่ว่าใครจะชนะ3 2 1วิ่งไปเลย
มาแล้ว แข่งกันแล้วนะครับตอนนี้แล้วเส้นชัยอยู่ไหนเจ้าหมี
เป็นยังไงบ้างนะต่อตอปิโดเส้นชัยอยู่ไหนวิ่งไปก่อนเลยวิ่งไปให้สุดเส้นชัยไปเลยใครชนะใคร
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ย zoonomaly
zoonomaly ชนะไปเลยเย้
ว้า zoonomaly ชนะนะครับ
ส่วนเจ้าช้าง ใช่ เจ้าช้างนี่ก็ออกไปจากสนามไปเลยไปออกไป
โอ้โหออกไปแล้วนะครับ
นี่ตัวต่อไปนะมันต้องเป็นเจ้าแมว
แมวมา
แมวเดินมาเลยแมว
นี่ดีๆนะเจ้า Poppy Playtime แกแพ้ไปหนึ่งรอบแล้วนะ
ไอ้ ระหว่างแมวตุ๊กตากับแมวเอเลี่ยนใครจะชนะเข้าประจำที่ได้เลย3
เจ้าหมีให้สัญญาณ
2 1
ไปอุ้ยเดินช้ามาก
ไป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 
เดินช้ามากเจ้าแมวของ
โอ้โห
Poppy Playtime
แกเดินอย่างนี้แกเดินอย่างนี้จะชนะไหม
โหดู zoonomaly ชิลมากนะครับจังหวะนี้เหมือนกระต่ายกับเต่าเลย
โนมาลี่หมุนตัวโอ้โหเหมือนกระต่ายกับเต่ามีการเดินมาหาด้วยมีล้อเลียนด้วยดูมาเยาะเย้ยมาเยาะเย้ยมาเยาะเย้ยดูมีเยาะเย้ยด้วยอ้าวอะไรเนี่ยวิ่ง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 มีเยาะเย้ยเดินเป๋ไปเป๋มาส่วนไอ้ตัวนี้ขาก็สั้นเอาไปไหนละ
อุ้ยมาย้อเย้ย ย้อเย้ยหรอ โอ้โหมีการย้อเย้ยอะไรเนี่ย โอ้ เรียบร้อย zoonomaly เข้าเส้นชัยแล้ว
กระโดด แต่ไอ้บ้านี่กำลังเดินดอกเด็กดอกเด็กอยู่เลย
โอ้โห
ให้มันไวๆกว่านี้ไม่ได้ขาสั้น
มันเป็นวิ่งแข่งไม่ใช่แข่งกระโดด
ไอ้แค่อยากกระโดดเดี๋ยวปรับฟาวนะแพ้แล้วแพ้อีกนะบอกไว้ก่อนเลย
ใช
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินนี่รอนานมากเลยนะเนี่ยเมื่อไหร่จะถึงเส้นชัยเนี่ยนี่ฉันยังถึงก่อนแกเนี่ย
่ เรียบร้อยนะครับแสดงว่าขาสั้นมากนะครับ
นะ
Poppy Playtime แพ้อีกแล้วเจ้าหมี
ใช่ zoonomaly ชนะ2งั้นไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าไป
ได้ เจ้าหมีตัวอะไรดีอ่ะ
ฝั่ง zoonomaly เอาตัว จิ้งจกจิ้งจกตั๊กแตนทอดจิ้งจกทอดกิ้งก่าจะสู้กับตัวอะไร
กิ้งก่าเหรอ
ด็อกเดย์กับกิ้งก่า
โอ้ มา
โดดได้ไหมด็อกเดย์ไม่ได้ไม่เป็นไรอ่ะ ไม่ใช่ผิดตัวเออนี่
นี่อาจจะมีลากให้นะครับกิ้งก่ากับด็อกเดย์นะครับมาแข่งกัน
ใครจะชนะ3 2 1
ไป โอ้โห อีกแล้วเหรอ zoonomaly เอาแล้วด็อกเดย์แซง
ยังไงด็อกเดย์ไม่ยอมแต่จิ้งจกก็ไม่ยอมจิ้งจกยังไงจิ้งจกยังไง
โอ้ยังไงเอาไงด็อกเดย์
ฮะ จิ้งจกเดิน เดินยังไงใกล้ยังแข่งความเร็วกัน
จิ้งจก เฮ้ยเหมือนเสมอเมื่อกี้
มันจะไม่มีคำว่าเสมอเราต้องดูภาพช้าให้มากที่สุดเจ้าต่อตอปิโด
ขอไป replay ภาพช้าก่อน เมื่อกี้ไปดู replay มาแล้วด็อกเดย์เป็นฝ่ายชนะเจ้าหมี
เอ๊ะด็อกเดย์เป็นฝ่ายชนะครับท่านผู้ชม แล้วเราเริ่มกันตัวต่อไปดีกว่าตัวต่อไปจะเป็นอะไร
นี่เหรอ
โผล่ขึ้นมาได้เลยฝั่งนี้ขอส่งกบมา
ฝั่งนี้กบ
กบตัวเล็กฝั่งนั้นส่งตัวไหนมา
นี่เหรอเจ้าหมีสีแดง
นี่เหรอไอ้นี่ไอ้ตัวแดงนี่ใช่ไหมไอ้แดงนี่ใช่ไหมฮะหมีแดง
ใช่หมีแดง
หมีแดงกับกบแดงใครจะชนะ3 2 1
ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไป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 
อุ้ยเดี๋ยว
เนี่ยทำไมมันเดินช้าจัง
โอ้โห
โอ้โห
แพ้แน่นอนอันเนี้ย
นี่ฉันยังเดินไวกว่าแกอีกวิ่งวิ่งไปวิ่งไปให้ถึงเส้นชัยที่สุด
โอ้โหป๊อปปี้จะถึงแล้วดูนี่มาดักตรงเส้นชัยเลยรับรองตานี้ป๊อปปี้เป็นฝ่ายชนะนะครับเนี่ย
วิ่งไป ป๊อปปี้จะถึงไหมป๊อปปี้สู้สู้ป๊อปปี้สู้ไป
ชนะขาด ชนะขาดวู้
ป๊อปปี้ชนะเย้ตัวนึงยังมาไม่ถึงเลยป๊อปปี้ชนะแล้วอะไร
เจ้าหมี คือตอนนี้ด็อกเดย์ก็ชนะแล้วเจ้าหมีเมื่อกี้ก็ชนะอีกโอ้ยหรือว่าป๊อปปี้จะตีตื้นแล้ว
ไม่แน่ป๊อปปี้อาจจะตีตื้นก็ได้โอเคงั้นเราเริ่มตัวต่อไปกันเลยดีกว่าไป
ใช่ และไอตัวเดียวทำไง
โอ้ยมานี่มันเดินไปแล้วแหละเราเริ่มไปเลยเดี๋ยวมันก็เดินเข้าเส้นชัยของมันเอง
ได้ปะ ตัวต่อมาเจ้าหมีตัวไหนดี
ใครจะส่งตัวแทนออกมา
อุ้ย ซูคีเปอร์
เป็นยังไง ฝั่งหนึ่งจะส่งใครมา
ฮักกี้
ฝั่งส่งฮักกี้มาซูคิปเปอร์กับฮักกี้เจอกันจ้องหน้าเขม่นกัน
อุ้ยมีคอมเม งกัน อยากโอ้โห จะมีให้สัญญาณ
3 2 1วิ่ง
ไปแล้วโอ้โห เดี๋ยวเจ้า zoonomaly อะไรเนี่ยวิ่งแบบ
ซูโนมานี่อะไร
ไม่รอใครเลยโอ้โห zoonomaly ชนะแบบขาดลอย
ซูโนมานี่ก็ไม่ยอมชนะได้ไปอีกรอบหนึ่งโอเค
โอ้โหฮักกี้แพ้นะครับตัวต่อมาดีกว่าตัวไหนดีจะมีเลือกเลย
ฉันเอาเป็ดก่อนแล้วกันนะเป็นเจ้าเป็ด
อ๋อนี่เหรอนกกระจอกเทศ
ใช่
กับนี่นะครับ
ระหว่างสัตว์ปีกกับสัตว์ปีก
ใครชนะได้อาหารนกไป
ปีกกับปีกสู้กัน ใครชนะให้อาหารนกใครไม่ชนะให้อาห หมากินบอกไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวอย่าทำลายเส้นชัยดิอย่าจิกเส้นชัย
3 2 1
ไป
ไป
อุ้ยสูสีมากแต่นกกระจอกเทศนำอยู่เนี่ยของ zoonomaly อ่ะเห็นปะป๊อปปี้ยังไม่ได้ป๊อปปี้ยังไม่แซงนกกระจอกเทศไปเลยรู้สึกว่าศึกนี้ zoonomaly จะชนะอีกแล้วนะครับดูซิว่าใครจะเข้าเส้นชัยมาดักหน้าเส้นชัยเลยมาแล้วใกล้เส้นชัยแล้วจังหวะนี้
ให้เข้า
นกกระจอกเทศเข้า
จังหวะนี้ เย้
โอ้โหนกกระจอกเทศเข้าเส้นชัยเจ้าหมีนี่ตัดสินได้มาว่าความเร็วของ zoonomaly แบบเร็วสุดๆไปเลยหรือว่ายัง
ยังไม่จบ turn เราต้องเล่นให้เกือบทุกตัวมาแล้วเรามาถ่ายตัวอื่นกันดีกว่าไปแล้ว
ได้ ตัวไหนดีเจ้าหมี
ตัวต่อไปเอาเป็นตัว เอาโคล่ากัน
โคล่ามา
ฝั่งนู้นจะยกตัวไหนมาสู้ก็ยกมาเล
อ๋อได้หมดใช่ไหมมาแล้วโคล่ากับหมู
ย โคล่ากับหมูสู้กันใครจะชนะ3 2 1ไป
โอ้ยไปแล้วโอ้แต่หมูออกตัวก่อนเฮ้ยมีสิทธิชนะหมูอ่ะ
ตัวก่อนตัวโคล่าก็ค่อยคานค่อยๆเดิน
ใช่แต่ช้าอยู่นะต่อให้มันซอยขายิกเท่าไหร่มันก็เดินช้าอยู่ดีเจ้าโคล่าส่วนหมูก็จะเข้าเส้นชัยแล้วอ่ะจังหวะนี้ฝั่งป๊อปปี้เพทามเป็นฝ่าย
โอ้ จังหวะนี้
ชนะโอ้โหเจ้าหมูชนะนะครับโคล่าแพ้นะครับ
เย้
ตัวต่อไปเจ้าหมี
ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไร
ไหนดูสิ
เอาเป็นวัวแล้วกัน
นี่ครับเจ้าวัวนะครับ
วัวเวช้าง
อ๋อนี่เหรอตัวนี้เหรอ
เนี่ยช้างตัวเล็ก
โอเคช้างตัวเล็กมาเลย
3 2 1 ไป
หนึ่ง ไป อุ้ยวัวแซงเจ้าช้างเจ้าช้างบอกว่าฉันตัวนิดเดียวเอาอะไรมานำเนี่ยขาก็สั้นส่วนเจ้าวัวก็ <laughs> ไม่มีเท้าชนะฉันได้หรอกดูเท้าฉันอันทรงพลังสามารถดีดตัวไปได้อย่างรวดเร็วเข้าเส้นชัยแล้วเจ้า zoonomaly ว้าวเรียบร้อยนะครับแพ้ผมแพ้อีกแล้วพวกเราแพ้กันเหรอเนี่ย
เอากระต่ายกับกระต่ายมาสู้กันใครจะชนะ
กระต่ายมาเลยกระต่ายขี้อาย
เร็วกระต่ายขี้อายไป
zoonomaly กับเจ้าตัวเล็ก
3 2 1ไปเล
2 1 ไปเลยกระต่ายขี้อายซอยเร็วมากโอ้ซอยเท้า
ย โอ้ยอย่างเร็วนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาแล้วครับโอ้ยเจ้ากระต่ายขี้อายปะเราไปดูอีกตัวกันดีกว่า
มา เหรอ ตัวที่ฉันจะเลือกก็คือตัวแมวแมวต้องสู้กับแมว
แมวร่างบอสตัวนี้
เราจะเลือกแมวที่ แมวล่างบอสต้องสู้กับแมวบอสไม่ใช่แก
อ๋อบอสร่างนี้
ใช่
เป็นแคทแนป
เรามาสู้กันเลยใครจะอยู่ใครจะไปคราวนี้แหละไป
ไป สูสีมาก
เร็ว
เฮ้ยสูสีมาก
สูสีสูสีสูสี
โอ้ย เดี๋ยว ตัวนี้เข้าใช้ก่อนฝั่ง Poppy Playtime แต่ว่าเร็วพอๆกันเลยเมื่อกี้ โหสุดโหดมากมาตัวต่อมา zoonomaly เอาตัวไหนดี3 4 5 6เหลือ6ตัวเจ้าหมี
6กับ 6ตัวไหนดีงั้นเอาปลาสู้กับหมากัน
ปลา เหรอ ปลากับหมานะครับมาเจอกัน มาแล้ว
มาเจอกันจะเกิดอะไรขึ้น3 2 1 ไป
ไป อุ้ยหมาไวเกินหมาไวมากโอ้โห
หมามีสองขาแต่ขาก็ไว
อุ้ยปลา โอ้โหปลาแซงที่หนึ่งสุดยอดพลิกเกมมาได้นะครับเจ้าป่าแพ้ไปด็อกเตต่อไปตัวไหนดีนี่หรอเจ้าหมีหรอ
ตัวไหนดีเอาเดี๋ยวก่อนนี่แกว่าไงยะแกไปยืนอยู่ข้างหลังก่อนยังไม่ถึงตาแก ฉันเป็นฟินเดอรี่นี่ฮะแป๊บเดียวนี่ก้อนอึแกอยากแข่งกับใครฮะ
กดอึ
เอ๊ะอยากเจอตัวนี้เหรอได้เลย
เจอเจ้าดอเดย์อีกแล้วเหรอ
มาด็อกดี้แกออกมามาเจอกับก้อนอึหน่อยมาสู้กันว่าใครจะชนะระหว่างก้อนอึผู้เหลวไหลกับด็อกดี้
มันคือสลามไม่ใช่ก้อนอึ
3 2 1 ไป
ไปโอ้โห
ไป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 
ขาดลอยแน่นอนสลามขาดลอยแน่นอนเนี่ย
สลามสลามสลามปี้นี่ไง
ชนะแล้วเนี่ย
นี่ทิ้งกันไม่เห็นฝุ่นเลย
อ่ะ เจ้าดอกเดย์ เดินไปแล้วกัน
ว่าต่อมาว่าจะเป็นตัวอะไร
โอ้เหลือ4ตัวสุดท้ายนะครับฝั่งนี้ก็4 ตัว
ได้ เราเอายีราฟกับไอตัวยูนิคอร์น
ยีราฟ กับยูนิคอร์น
ร่างอยากสู้กันใช่จะเกิดอะไรขึ้นมาเลย
อ๋อ โอ้แต่ยูนิคอร์นมันตัวใหญ่มันได้เปรียบกว่าหรือเปล่าเห็นปะ
ตัวมันใหญ่ก็จริงแต่มันพละกำลังอาจจะไม่ใหญ่ก็ได้
ไหนลองสิ
คนตัวโตก็แพ้คนวิ่งไวได้เหมือนกันถ้าคนวิ่งไวตัวเล็กแล้วก็แข็งแกร่ง
เจ้าหมียิง
ไป
ไป โอ้ยูนิคอร์นโอ้โหอีกับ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 อีกับกับกับอีกับกับกับอีกับกับกับอีกับกับโอ้
ไปเป็นยังไงบ้าง
ยูนิคอร์นชนะแล้วเจ้าหมี เจ้ายีราฟไปเดินที่นี่มาทะเลทรายซาฮารามาถ้าจะช้าอีกเนี่ยมาดูการเหลือ3ตัวสุดท้ายนะครับมีลิงหมีนะครับแล้วก็เจ้าสไปเดอร์
เหลือ 3ตัวสุดท้าย ลิงแกอยากสู้กับใครฮะบอกมันได้เลย
โอ้ลิงเหรออ๋อเจ้าหมีเลือกลิงใช่ไหม
ใช่เลือกลิงลิงแกอยากสู้กับใครฮะ
ฮะมิสดีไลท์เหรอ
นี่เหรอมิดดีไลท์เหรอแต่มิดดีไลท์บอกว่าไม่อยากสู้กับแก มันยังไม่ถึงมือถ้าแกอยากจะสู้นะแกสู้กับไอ้ตัวนี้ก่อนไหม
ยูนิคอร์นร่างตัวเล็ก
ฮะ ยูนิคอร์นร่าง baby ยูนิคอร์นร่าง baby ออกมา
มา
โอ้ดูแข่งความเร็วกันว่าใครจะชนะ
ได้
3 2 1
2 1ไป
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสูสีเหรอแต่ลิงนำแล้ว
นี่ดึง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 ไงสูสีติดล้อมลิงนำแล้วยูนิคอร์นยูนิคอร์นยูนิคอร์นเร่งเครื่องหน่อยเป็นม้าเร่งเครื่องหน่อยเร่งหน่อย
ลิงนำแล้วลิงนำแล้ว รู้สึกว่ามันตัวเล็กมั้งมันเล็งไม่ได้เนี่ย
ไหนยังไง เร่งไม่ได้มันตัวเล็กเหรอ
เรียบร้อย
ใครจะชนะใครชนะเจ้าต่อตอร์ปิโดลิงชนะใช่ไหม
ลิงชนะแล้ว ใช่
เย้
ลิงzoonomaly ชนะเฉย
สองตัวสุดท้ายแต่ละทีม
ตัวไหนสไปเดอร์หรือว่าเจ้าหมี
นี่ไอ้ ยังไม่ทันเรียกแกเลยออกมาทำไมยะนี่แกช่วยควักลูกตาออกมาดูหน่อยนะยะว่าแบบว่าคือที่นี่มันแคทวอล์กของฉันฉันสวยนะยะเดี๋ยวตบคว่ำเลยไหนจะมีตัวไหนจะมาแข่งกับฉันยะมาเลยมาเลย
อุ้ยมิสดีไลท์
มิสดีไลท์ออกมาแล้ว
เฮ้บะ
เฮ้อะไรยะฮะฉันใช่ไหมยะอีหัวทองฮะฮะอีหัวดอกไม้สีทอง
โอ้ย อย่าเพิ่งตบนะเดี๋ยวกรรมการตาย
ลองเฮ้ใหม่สิไม่จะตบปากให้เกลี้ยงเลยอีไม่มีหนี
บอกอย่าตีกัน
เฮ้ตรงนี้เดี๋ยวตบขี้มูกไหลเลย
แข่งวิ่งถ้าจะวิ่งอะให้พูดว่าบิสแก
ถ้าจะวิ่งให้พูดคำว่ามิสแกนเข้าใจไหมนี่ไอ้พวกฉันต่ำจะพูดคำว่ามิสแกนเข้าใจไหมอย่ามาตบมาตีตรงนี้พวกไม่มีการศึกษา ไอ้พวกไม่มีคลาสและสกุลช่องเชื่อ
นี่
จะแข่งกันนะ
วัวกับพวกแกแล้วจะตบกันทำไมเนี่ยเขามาแข่งวิ่ง
3 2 1 วิ่ง
ไปแล้ว เฮ้ยสูสีมาก
ดูสีสูสี
เฮ้ยต้องไปดักแล้ว
อีชนีหน้าตั้งลูกไปฉันกำลังเดินนี่ที่ฉันนะ
โอ้สุดยอด
เป็นยังไงเป็นยังไงตัวเป็นยังไง
ตอนนี้มิสดีไลท์จะดับแล้ว เฮ้ย
ใครชนะจะต่อตะบีโดใครชนะ
ไม่ทันล่ะขอไปดู replay แป๊บหนึ่ง zoonomaly เจ้าหมีชนะ โอ้โห
ไม่ชนะบอกกันเลยนะยะว่าฉันชนะฉันนั้นตัวแม่ฉันมีหมีนะยะนี่
เฮ้ย ไปดีกว่าเจ้าหมีศึก final แล้ว
ใช่
ใช่
ผีแตงกวากับแคทแนป
ศึก zoonomaly กับ Poppy Playtime อันสุดท้ายใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
เดี๋ยวไปดูนะเจ้าแมวเจ้าสัตว์เลี้ยงแกก็ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยงของฉันนั่นแหละแกคิดว่าจะชนะฉันได้หรือไงยะ
นี่อย่าคำแข่งกันมีน้ำใจนักกีฬากันหน่อย
อย่านะหุบปากไปเลยนะเจ้าหัวลูกชิ้นรู้จักเปล่าฉันน่ะนะต้องออกมาจากยุคฟินาเล่
ถ้าพูดมากนะเดี๋ยวฉันจะปรับฟาว
ฟาวเหรอแกจะปรับฟาวกับฉันได้ยังไงยะฉันอย่างนั้นนางแบบตัวท็อปเลยนะเดี๋ยวฉันไม่มาแข่งกับรายการเนี้ยแกก็ไม่มีคนดูหรอกแกต้องฉันก็ใจไหมฮะบอกไว้ก่อนเลยไอ้พวกดัดจริต
โอ้ย แคทแนปตบมันดี
เอาเหรอ
นั่นแหละ เรียบร้อย
เฮ้ย ไม่โกรธแล้วเนี่ย
นี่ วิ่งเถอะ
วิ่ง
เอา ไปแล้ว แคทแนปวิ่งไปแล้วอุ้ย อุ้ยไปแล้วเจ้าแตงกวาไปแล้ว
จะเอาเห ไม่ขายาวนะบอกไว้ก่อนขายาวเขาปีศาจเนี้ยเป็นนางแบบนะนี่แน่
เอายังจะตีกันเอาเรียบร้อย แคทแนปตาย
ตกโลกไปเลยบ้านี่แน่ไปยมโลกเลยนะจ๊ะอย่าไปอีหน้าหมี
แล้วจะไปด่าพวกเดียวกันเองทำไมฮะ
อย่านะอย่าขึ้นเสียงกับฉัน
เอาละครับพวกสัตว์ประหลาดที่เข้าเส้นชัยได้เยอะที่สุดก็คือตะโด
ซูโน มาลี
เย
นี่ไง ซูโนมาลี
้
นี่ก็คือผู้แพ้
ใช
หน้าสลอน่เลย
นี่คือผู้แพ้นะครับ
เนี่ยผู้แพ้หน้าสลอนใช่ผู้ขี้แพ้
ผู้แพ้หมดเลย อันนี้เข้าเส้นชัยได้
ใช่ไอตัวนี้เข้าเส้นชัยแต่ว่ามีน้อยเกินไป มันก็เลยแพ้ยังไงล่ะสมน้ำหน้าวายขี้แพ้ขี้แพ้ไอเต้าขี้แพ้ไอตัวขี้แพ้
ผู้แพ้ นี่ครับแพ้ทั้งหมดนะครับนี่ก็แพ้ สวียามนั่นไง นั่นไง
ไป
นั่นไง
ทางนี้ก็คือพวกขี้แพ้ผู้โชคดี
แต่ก็แพ้น้อยนะแพ้แค่5ตัวเองเจ้าหมีโอเคก็สรุปนะครับก็
ไม่
zoonomaly เป็นฝ่ายชนะนะครับอยากให้เราเอาตัวพวกนี้ไปแข่งอะไรคอมเมนต์มากันเยอะๆเลยนะเพื่อนๆหรือว่าอยากให้เจ้าหมีไปวิ่งบนวงล้อก็บอกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่โอ้ย เอาที่ไม่ใช่หนูนี่มันหมีไปแล้วจบคลิปปิดคลิปได้แล้วไป
โอเค ว้าย